เฮียเนี่ยนะฮะก็สัมภาษณ์ไปก็อย่างที่ได้ฟังเนี่ยนะครับ คราวนี้เราจะมาดูด้านของฝ้ายบ้างนะฮะคุณฝ้ายนะครับอริญญดานะครับปิติมารัตน์เนี่ยนะฮะนักร้องสาวคนสนิทเนี่ยนะครับน้องฝ้ายนะฮะที่มีข่าวคบหากับฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยมาถึง 8 ปีนะครับก็ได้ออกมาเผยเนี่ยนะฮะหลังจากทราบเรื่องนะครับว่าฟิล์มถูกลงโทษจากต้นสังกัดด้วยการแบนงานทุกอย่างนะครับฝ้ายบอกว่าสงสารฟิล์มมากนะฮะเฮ้ยคบฟิล์มมา 8 ปีงั้นก็แสดงว่าตอนที่เขาไปแบบกิ๊กแกนี่บลูก็เขาก็ไม่รู้สิใช่ไหม
ใคร
น้องฝ้ายไงน้องฝ้ายก็แฟนฟิล์มไง
ไปกิ๊กได้ยังไงก็คือทำงานด้วยกันก็ไม่ได้เป็นแฟนอะ
อืม
นึกออกปะจะเดี๋ยวก็โดนด่าอีกคำนี้คือ
เผลอใจอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็เหมือนกับแก
เพลิน
กินทั่วไปกับเหมือนแบบปีแกกับ ดาราที่ไปเล่นพัททะเลอย่างเงี้ยนึกออกปะกินกันอย่างนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
คือกินกันแต่แบบช่วงโชคดีนาทีทองอะนึกออกปะอ่ะจริงๆมันนึกออกแล้วมันก็ต้องกินกันน่ะ
อ๋อเหรอจริงป่ะจริง
อีติ๊กแหมถ้าสมมติมีใครแม่กูก็กินวะแต่มันไม่เคยมีใครให้กินเลยไง
อ่า อ๋อ <laughs> กินนี่กินอะไรอ่ะกินนี่คือยังไงไม่เข้าใจ
อะไร
กินอ่ะคืออะไรอ่ะฮะ
เป็นอิลิทสองอีกแล้ว
<laughs> ทำไมนะลิทำไมนะ
ก็ให้ลิทเป็นพ่อสื่อให้ลิทเดอะสตาร์ไปจีบหมอเก่งให้ฉันหน่อย
อ๋อแล้วไหน
ไอลิทพี่อยากกินมากเลยไอลิทด้วยความที่ไอลิทซื้อไปบอกหมอเก่งพี่พ่อดำเขาบอกอยากกินพี่หมอเก่งมากเลย ตอนนี้ให้มันเป็นพ่อสื่ออยู่ไอลิทเป็นพ่อสื่ออยู่
สงสารมากฟิล์มรัฐภูมิเพราะเรื่องเนี่ยมันแรงมากนะฮะเรื่องที่แล้วเนี่ยก็หนักยังต้องเจอเรื่องนี้อีกนะครับแต่ตอนเฮ้ยคบหากับฟิล์ม8 ปีเลยเหรอแสดงว่าฝ้ายเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ตอนเสียสิใช่ป่ะ นะฮะเสียอู๊ดไง
อะไรนะ โอ้อยู่
ตั้งแ
มันไอ้ฝ้ายเนี่ยเป็นแฟนจริงๆแล้วล่ะ
ต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะยังไม่ได้คุยกันเมื่อถามว่าคิดอย่างไรที่กระแสสังคมต้องการให้มีการตรวจดีเอ็นเอเนี่ยนะครับฝ้ายก็บอกเนี่ยนะฮะว่าให้ก็อยากจะให้เป็นเช่นนั้นเพราะจะได้พิสูจน์ตัวฝ้ายเองเนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช็อกเหมือนกันที่ทราบว่าฟิล์มเนี่ยมีลูกนะฮะแต่ผมนับถือฝ้ายอย่างหนึ่งนะคือแบบฝ้ายเขาแบบไม่ทิ้งฟิล์มอะนะ
เขาไม่ทิ้งก็แหมเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆอะ
จริงๆ คุณจำตอนนั้นได้ป่ะตอนน้องแนทอะเคสของน้องแนทอะที่แบบว่าอะไรนะที่แบบเขามีแฟนอะแล้วก็แฟนเขามารู้ตอนหลังว่าน้องแนทถ่ายแบบหนังเอ็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีแฟนเขาก็เลิกไปเลยอะ ถ่ายหนังเอ็กอะต่อกลับมาที่ฝ้ายเพราะจะได้พิสูจน์ความจริงเนี่ยนะครับด้านสภาพจิตใจของตนตอนนี้เนี่ยนะฮะดีขึ้นมากกว่าวันแรกที่ทราบข่าวก็เริ่มมีสติกลับมาเริ่มมีพลังทำใจได้ประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะทั้งเพื่อนครอบครัวรวมทั้งแฟนคลับของฟิล์มที่เข้าใจตนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่เกิดเรื่องฟิล์มเนี่ยนะครับก็ยังทำให้ความเชื่อมั่นว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ
เจนนี่ล่ะ
ส่วนที่มีข่าวมาว่าพ่อแม่สั่งให้เลิกคบกับฟิล์มนั้นฝ้ายต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงเพราะพ่อแม่เป็นห่วงสอบถามเรื่องราวตลอดเพราะค่อนข้างจะรุนแรงแต่ได้ขอพ่อแม่ว่าให้ฟิล์มได้พิสูจน์ตัวเองก่อน ตอนนี้เนี่ยนะครับอยากฝากบอกฟิล์มว่าตนเป็นกำลังใจให้เสมอผมจะบอกว่า ผมจะบอกน้องฝ้ายเนี่ยน่ารักมากนะฮะอย่าทิ้งฟิล์มนะน้องฝ้ายตอนนี้รู้ป่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครฟังอยู่เนี่ยนะครับหรือว่าฟิล์มฟังอยู่เองก็ตามเนี่ยผมจะบอกว่าผมเป็นกำลังใจให้ฟิล์มนะฮะฟิล์มเป็นเด็กที่แบบน่ารักมากแล้วก็ ไม่รู้ดิถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะแบบ ผมต้องคือเรามันต้องไม่ทิ้งกันนะคุณเข้าใจป่ะ
อ่ะ อ่ะเป็นกำลังใจให้ฟิล์มมาเหรอ
ไม่เป็นกำลังใจให้ฟิล์มผมเป็นกำลังใจให้ฟิล์มตลอดผมพูดแต่เมื่อวานแล้ว
เหรอ อ๋ออ๋อเหรอ อืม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 
จริงๆเป็นกำลังใจให้ฟิล์มเพราะหนึ่งเนี่ยหนึ่งเราพูดตรงๆเลยอย่างสมมุติว่าตัวอย่างเคสของทางคราวที่แล้วเรื่องเสี่ยอู๊ดเลยเนี่ยเอาฟิล์มมาทำให้ถูกแต่ผมจะบอกเลยว่าเคสนี้เนี่ยฟิล์มเนี่ยแมนก็คือออกมายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะถ้าใครอยากจะช่วยฟิล์มเนี่ยนะครับสิ่งที่จะทำได้คือกระแสสังคมเรื่องของแฟนคลับ
อืม อืม
แฟนคลับเองเนี่ยคุณอย่าไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมพี่ฟิล์มมีลูกแล้วคุณยังไงคุณจะต้องเลิกชื่นชอบกันอย่างนี้เหรอทำไมคุณไม่ชอบเขาที่ผลงานแฟนคลับเองเนี่ยคุณต้องสร้างกระแสให้ได้ทำให้ RS Promotion เนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกัน
อืม
จริงๆคุณอย่าไปทิ้งฟิล์มคุณรักฟิล์มมาตั้งนานน่ะคุณเข้าใจป่ะ อ่ะต่อ นะฮะก็จะบอกด้วยนะครับบอกว่าส่วนที่มีข่าวนะฮะว่าพ่อแม่ให้เลิกกันตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอการพิสูจน์ตัว DNA ก่อนนะครับอยากจะบอกฟิล์มว่าตนเป็นกำลังใจให้เสมอไม่ต้องเครียดเพราะทุกปัญหามีทางออกอยากจะให้ประชาชนวัดกันที่ผลงานแล้วก็ให้อภัยฟิล์มนะฮะฟิล์มไม่ได้ไปฆ่าคนนะครับผมจะบอกให้ฟิล์มไม่ได้ไปแบบข่มขืนใครคุณเข้าใจป่ะตอนนี้คุณต้องให้โอกาสน้องนอกจากเพื่อนสาวคนสนิทแล้วยังมีนางเอกสาวฮอตเจนนี่เทียนโพสุวรรณที่เพิ่งร่วมงานกับฟิล์มในละครเรื่องสวยเลิศชดโสดเนี่ยนะครับทางช่อง3ละครก็เพิ่งลาจอไปส่วนกระแสข่าวว่าฟิล์มกับเจนนี่คบหากันออกมาเป็นระลอกฟิล์มก็ออกมาพูดเสมอว่าชอบเจนนี่แต่พอเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะแอนนี่ท้องแล้วก็อุ้มทายาทตัวน้อยออกมาแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา17ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีทวิตเตอร์เนี่ยนะครับข้อความของเจนนี่บอกว่า
อืม อืม
my world seems so dark today แปลว่าโลกของฉันเนี่ยช่างมืดมน
อืม
นะครับ I'm cleaning all my mind ช่วยแปลหนึ่งใช่ไหมคุณนำแปลว่าลบเธอจากหัวใจทำให้เกิดกระแสว่า
อืม ลบจากหัวใจ
เจนนี่เนี่ยนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในกิ๊กของฟิล์ม
คงกินกันคงอีทกันเล่นๆนะนางคงอีทกันนะ
กินอีกแล้วเหรอบ้าเขาไม่มีอะไรกัน
เอ๊ะนางต้องกินกันนะ
I'm cleaning all my mind I'm cleaning all my mind มันแปลยังไงครับว่าลบเธอจากหัวใจเนี่ยครับผมไม่เข้าใจฮะ
ก็คลีนนิ่งไงก็เหมือนกับใช้
cleaning all my mind ไม่ได้ cleaning you out my mind เข้าใจว่าก็หมายความว่าอาจจะแบบเคลียร์สมองอะไรแบบนี้โอ้ย
อืม
ต่อมาผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์สัมภาษณ์เจนนี่เนี่ยนะฮะแล้วก็ทราบกระแสข่าวที่ถูกมองว่าคบหากับฟิล์มเนี่ยนะครับหรือไม่เจนนี่ก็บอกว่าตอนนี้ตนอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ยังงงๆทำไมคนเอาคำใน Twitter เนี่ยนะครับไปตีเป็นประเด็นตนไปถ่ายแบบหนังสือแล้วก็ส่งข้อความว่า I'm cleaning all my mind หมายถึงทำตัวให้ fresh นะครับนั่นแหละตื่นตัวการทำงานไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะฮะคนเล่น Twitter ก็ แปลกันสับสนเนี่ยนะฮะ
เอ๊ะแต่เขาบอกว่าอีกคนหนึ่งที่เสียอกเสียใจคืออะไรรู้ไหมเฟฟางแก้วนะ
ใครครับ ทำไมครับ
น้องคนที่เหมือนทอมทอมชื่ออะไรนะอูร้องไห้ใหญ่นะนางบอก
เฟย์ฟางแก้วคืออะไรอ๋อ
อ้าวแฟนฟิล์มไง
เอาจริงก็ว่าอีกคนหนึ่งเหรอ
อืม เออ
จริงว่า
นางเป็นแฟนกันนะ
ไม่ใช่อ่ะแล้วคนนี้ล่ะ
เอาไม่ใช่ได้ยังไงล่ะอีบ้า
ฝ้ายล่ะฝ้ายล่ะฝ้ายล่ะ
อีกิจมันไม่ผิดหรอกผู้ชายหล่อขนาดนั้นมันก็ต้องมีแฟนเยอะถูกต้องหรือเปล่า
ฝ้ายล่ะ
ฮะ
ไม่ฝ้ายก็เป็นแฟนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ฝ้ายแฟนตัวจริง
จริงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เฟย์ฟางแก้วก็อีกคนหนึ่งเงี้ยเหรอ
เฟฟางแก้วอีกตัวเล็กๆนะเป็นที่เหมือนทอมทอมนะ
นะฮะ
อืม
ผู้สื่อข่าวถามมดดำนะฮะ
ผู้สื่อข่าวถามไม่ได้ไม่มีนะ
<laughs> มีมดดำนะฮะ มีมดดำเข้ามาสารแดอยู่ด้วยนะฮะคือผมอยากจะให้ประชาชนเนี่ยนะฮะลองวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะฮะว่า เวลาเรื่องไหนเนี่ยนะฮะที่มีคุณมดดำเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะมักจะเละทุกทีนะ <laughs> มาตั้งแต่เรื่องกายรัชชานนท์แล้วนะ มาถึงฟิล์มรัฐภูมินะฮะ ผู้สื่อข่าวถามนะฮะมดดำนะฮะทราบว่าเฮียทราบข่าวเฮียฮอสั่งแบนฟิล์มหรือไม่ นะครับเดี๋ยวเรามาฟังในชั่วโมงหน้าว่ามดดำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไง
แล้วมึงจะอ่านทำไมมึงบ้าหรือเปล่า
ตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงนะฮะ
ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาจะไม่เกี่ยวฉัน
นี่คือประเด็นที่น่าสนใจนะฮะว่าเอ๊ะหลายคนถามว่าเอ๊ะ
ก็ตุก
มดดำไปอยู่ในห้องทำคลอดเขาเหรอหรือว่าไปอยู่ตอนที่เขาได้กันเหรอ
ไม่ใช่ก็ นักข่าวมาสัมภาษณ์รู้สึกยังไงบ้างที่ทำให้ฟิล์ม
ฮะ หรือว่ามดดำเป็นหนึ่งในพ่อของ เด็กของแอนนี่บรูคเหรอ
ไออีบ้าทำให้แฟน
หรือยังไงเข้าใจป่ะหลายคนถาม
ก็ทุกคนมาถามฉันทุกคนมาถามฉัน
ไปยุ่งอะไรด้วยเข้าใจป่ะ
ทุกคนถามว่าอ้าวแล้วไปรู้มาได้ยังไงเป็นคนปล่อยข่าวเหรอวะอุ้ย
เป็นญาติกันตอนไหนอะไรแบบนี้เข้าใจป่ะเป็นหนึ่งในกิ๊กฟิล์มรัฐภูมิเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาสงสัยอยู่เข้าใจป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็อยู่ดีๆทุกคนมาถามฉันว่าเป็นพ่อหนุ่มกรรชัยเป็นพ่อเด็กหรือเปล่าวะ
นะฮะเดี๋ยวกลับมานะฮะฟังสัมภาษณ์ของมดดำนะว่าเป็นยังไงฮะ
เออ